ก็ทีเดียว
ตัวที่สองครับ
ท้าย
ท่านผู้การสมชาติ
เอาไปเฮ้ย
งานเข้าครับตัวนี้
เกเรเว้ย
งานเข้าครับ
ไปไปไปมึงเลยไปไปไปใหญ่ไปไปอ้าว ไอ้คนชาวบ้านเลย
<laughs> มองไม่เห็นหน้าเห็นแต่หลัง
วิ่งดีเลยตัวนี้ วิ่งลองหมดเลย
ตัวนี้วิ่งหน้าดูครับ ดูปลายคันนะครับ โอ้โห
บิ๊กหวายมั้งผมว่า
นางเงือก นางเงือกนางเงือก
ดูตัวต้องดูตัว
ต้องชม ถ้าออกไปอีกเทียก๊อกสองอย่างเงี้ยชัวร์ครับ
โอ้ยไม่ใช่แล้ว
อุ้ย
อ้าว
หลังมันเกิน
แต่ผมว่าไอ้บึกเนี่ย
ไอ้บึก
ดูมันขึ้นดิ
นะ ไอ้บึกครับ ตัวนี้ครับเสียใจด้วยนะครับ
เป็นไงบ้าง
bye bye ไปแล้ว
โอ้ยโดนอยู่แล้ว
จบข่าวครับท่านผู้การ
โอ้ดูดิดูมันขึ้นทีดิ
ไหน
เดี๋ยว
มัน
นะน้ำ
ขึ้นแหลก น้ำขึ้นอย่างนั้นเลยมันขึ้นไปของผมเลย
ครับ bye bye นะครับ